รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หลายคนเคยเห็นภาพนี้ นี่ แล้วก็นี่ด้วย และก็อีกหลายคนที่ยังไม่เคยเห็นภาพนี้ รู้ไหม เขาทำไปทำไม
การที่เราออกมาทำงานเก็บขยะกวาดถนนนี่มันทำให้บ้านเมืองสะอาดนะจ๊ะ ก่อนที่เราทำมองดูแล้วมันรกสกปรกแต่พอเราทำแล้วเรากลับมามองดูมันก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งของเราเหมือนกัน
สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกันรับขวัญปีใหม่ เธอเลิงฤทัยไว้มั่น สุขสีปีใหม่ไม้ สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำเริงบันเทิงมันสุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน
สิ่งที่ล่วงแล้วให้แล้วกันไป อย่าได้ผูกใจอาวรณ์
จับมือกันไว้ อวยชัยอวยพร สุขสโมสรเริงรม
ความพลั้งพลาดล่วงเกิน อย่ามางเมินระทม
รวมน้ำใจให้เกลียวกล่อม จงถืออารมณ์อภัย
สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกันรับขวัญปีใหม่ เธอเลิงฤทัยไว้มั่น สุขสีปีใหม่ไม้ สุขใจ และกายรวมกัน สำราญสำเริงบันเทิงวันสุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน
แย้มยิ้มยินดีปรีเปรมสุข เกษมเปรมใจ
เรามาตั้งต้นชีวิต กันใหม่ เราผูกใจไว้ไมตรี
ประสานน้ำใจเราไม่ให้ รักคางตั้งต้นทุกทางอย่างดี มารักกันให้คงมันทวีร่วมกันรับปีใหม่เธอ สวัสดี ปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ เธอเลิงหรือไทยไว้มั่น สุขสี ปีใหม่ไม้ สุขใจ และกายรวมกัน สำราญสำเริงบันเทิงวันสุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน
ใส่บาตรเสร็จเอาหม้อเปล่าไปเติมข้าวได้
พระสงฆ์ครับ จบเลย นิมนต์ ธรรมจักรภาวนาสวดเสร็จเรียบร้อยแล้วในช่วงนี้ ที่ปัจจัยมาจากภาวนาท่าน โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตนะครับเปรียบเสมือนท่านรับพรจากท่านนะครับขอการนิมนต์
ซึ่งเป็น อาทิเช่น เอามาสวดรัตนสูตรที่สวดยินเราต้องตั้งมั่น เราจะไขว้เขวไม่ได้ใช้ บุญหนุนนำนะสุโขมุตตะ
โรโค วินัยกาลุโกภวสามิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโคโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรสัพพจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พลัง อาถาโกตสาสเนอโรคาตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสติสังฆา นุภาเวนะสตาโสติ ภาวันตุเต
ตังสุโหติตังสุปโนสุมโหโต สังฆมจาริสุปทาทินังกายกัมมังวาจากัมมัง
คนไหนใส่เยอะๆ
อา ราปตาปเจกานันตยังวรังอรหันตานันตเตเตนะ
ต่
ตัวช่วย ขอน้ำแข็งอยู่ด้านโน้นนะครับ เอาแก้วได้แล้วก็ตักน้ำแข็งไปครับหน่อยนะครับอาจจะไม่ ดีนะครับก็ขออภัยด้วย น้องหนุ่ยแล้วเป็นคนด้วยนะครับก็เป็นเด็กที่รุ่นใหม่ให้ความสำคัญกับ คณะกรรมการแล้วก็ คนในชุมชนให้ปลอดภัยจากอันตรายต่างๆไม่ว่าจะอัคคีภัยหรืออะไรนะครับ สาธุสาธุสาธุ
ครับสวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตรีขวัญชัยชนสุขนะครับประธานชุมชนซอยวนาวรรณนะครับวันนี้เป็นวันทำบุญประจำปี ของชาวชุมชนเรานะครับ เราได้มีการ ใช้ระบบ Social Distancing นะครับขออนุญาตเรียบร้อยนะครับ ไปบอกกับทางเจ้าหน้าที่ ก็ได้รับการอนุญาตนะครับ แล้วเราก็ไม่มีการให้พระมาฉัน ที่บริเวณงานนะครับโดยเราทำปิ่นโตใส่ให้ท่านกลับไปฉันที่วัดนะครับส่วนประชาชนเราก็ให้ตักใส่ถ้วย หรือใส่ถุงกลับบ้านไปนะครับ ก็เป็นการป้องกัน ในช่วงโควิดแบบนี้นะครับต้องขอ ขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ จนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่ให้วันนี้งานเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับในสากลโลกปกปักรักษา ประเทศไทยนะครับตลอดจนนะครับที่ คอยดูแลพี่น้องประชาชนให้ปลอดภัยกับโรคร้ายอันนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายอยากจะฝากให้ประชาชน ช่วยดูแลตัวท่านเองนะครับใส่แมสล้างมือนะครับ กินร้อนช้อนไข่ส่วนตัวนะครับและดูแลตัวเองนะครับตลอดจนครอบครัวครับขอบคุณมากครับ
สาวงามตา จับคู่เข้ามารำร่ากันไป รำกันไปก็ยิ้มยิ้มไปชะไมเคียงรำรำกับใครไม่ถูกใจรำเหมือนกับได้รำกับสาวงามตา